ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับแล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกที่ไหนดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับพอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นะครับโดยรวมก็ถือว่ามีโอกาสไปได้สวยแล้วก็ work มากพอตัวนะครับขอเพียงแค่คุณนะครับ ถ้าอยากให้หลายด้านดีขึ้นมากพอตัวนะอย่างแรกคุณต้องมีความผู้นำครับแล้วก็มีระเบียบวินัยการทำเป้าหมายครับแล้วก็เป็นคนดีศีลห้าครับถ้าคุณปรับ3จุดนี้ได้โค้ด work มากพอตัวครับพอตัวเลยอ่ะ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมนะครับมันก็มีโอกาสไปที่สวยแล้วก็เด่นมากพอตัวเช่นเดียวกันครับแต่ถ้าอยากให้หลายด้านดีขึ้นอย่างแรก คุณต้องเป็นคนที่จิตใจ flow ครับภาพลักษณ์ดีแล้วก็ขยันทำเอาการเอางานครับในการทำเป้าหมายแล้วจะดีเองครับโดยรวมก็ถือว่า work มากพอตัวเช่นเดียวกันครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับถ้าดูโดยรวมนะครับมันก็มีโอกาส ที่จะท้าทายอยู่บ้างแล้วก็หนักหน่วงอยู่บ้างนะครับแต่อยากให้หลายด้านในเกิดทุกวันดีขึ้นอย่างแรกคุณต้องอดทนทำงานหนักครับแล้วก็จิตใจ flow ครับแล้วก็บริหารความคิดเป็นครับแล้วดวงชะตาหลายด้านจะค่อนข้างดีขึ้นพอตัวนะก็ ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับอาจารย์ตีให้ว่างระหว่างดวงชะตาประจำวันนี้นะครับว่าระหว่างชุดไหนเด่นสุดล่ะครับ1 2และ3นะครับอาจารย์ว่าใน3ชุดเนี่ยไหนเด่นสุดอาจารย์ตีไปให้ ชุดที่1เด่นสุดนะครับเพราะว่ามีแต่ไพ่ดีเกือบหมดครับแล้วก็มีแต่ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับก็อาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวแล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์จิไรไปก่อนหมอด้วย สวัสดีครับ